ครับสวัสดีครับฟาร์มเกษตรครับ วันนี้ผมพาทีมงานมาอัด ฟางนะครับส่งให้กับ ลูกค้าครับตามออเดอร์ครับนี่ครับ ฟางสวยๆนะครับ นี่ครับก็ทีมงาน มาลากฟางนะครับไปกักตุนที่โกดังครับ ก็จะทำการแจกจ่ายให้กับลูกค้านะครับ ส่งไปทั่วเหมือนกันครับเหมือนรถตัดหญ้าครับ ก็รถตัดหญ้าแพงโกล่าผมก็ทำส่ง ทั่วประเทศอยู่แล้วครับ นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูฟาง แน่นๆครับ นี่ครับ นี่ครับกำลังการันตีนะครับการันตีความแน่น เป็นบล็อกแม็กซี่นะครับนี่ครับ บล็อกแม็กซี่ ก้อนหนาใหญ่ ยาวนะครับ แน่น เราอัดกันทุกวันครับ วันละหกเจ็ดร้อยก้อนครับต่อวันต่อเครื่องนะครับ แล้วแต่พื้นที่ถ้าพื้นที่แบบนี้ก็ ก็เป็นวันละพันครับ พื้นที่กว้างยาว นะครับ รับประกันครับบล็อกแม็กซี่ใหญ่ยาว หนาแน่นครับ นี่ครับ จะเห็นว่าแน่น ถือว่าแน่นมากครับ ก็เกษตรกรท่านใดนะครับ ต้องการฟางให้กับวัวของท่าน ก็ติดต่อสอบถามพูดคุยได้ครับ ราคาไม่แพงครับราคากันเองครับ จะให้ส่ง หรือมารับเองได้ครับ ฟางสวยๆหนาๆแน่นๆครับ รับประกันคุณภาพครับบล็อกแม็กซี่ นี่ครับจะเห็นคนแบกนะครับ แน่นอนว่าใหญ่แน่นอนครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาพูดคุยสอบถามได้ครับ ติดตามทางช่องฟาร์มเกษตร Channel ครับสวัสดีครับ